มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เอา พ่อทินครับนะ มาเยี่ยมยามอีกรอบกะเนาะ เปิดไว้เรียบร้อยครับเนาะ ครับ เอากระติกน้ำออก ว่าถังน้ำหายเด้ ได้ถังน้ำไหม
เดี๋ยวเอาหัวมันขึ้นก่อน
อย่ามันถีบทั้งกลางนะ
เออ คือห่าวเถอะวะ โดดติด โดด โดด โดด
เดิน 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 เดิน
ใต้มานี่ก่อนนี่
เฮ้ย เดิน
มา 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 ไปดึงออกมา
ครับ อ่ะ ขึ้นแล้วครับนะ
เดิน
23 มาสั่น เออ สัตว์ตัว คือแล้ว
เดิน เดิน
ติดเชือก ติดเชือก ขาติดเชือก ขาคาเชือก เอาบ่ได้ดอก เอาเชือกออก
ใจขาดก่อน เก็บแล้วข้อทางใต้ ย้อน ย้อน ย้อน
เอ้ย คาเชือก
เอาถังน้ำออกนะ เดี๋ยวแตก
ถังน้ำไหม
นั่นละ ยังไง ขี่รถ รถอะไรย่างมาบัน นั่งรถเลย
เออ คือ โอ้ย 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 โอ้ย
ฮะ เอา
อุ้ย
เชือกบ่ไหล
เชือกบ่ไหล เชือกบ่ไหล
บ่ไหล
เชือกไหล
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
เฮ้ย
อยู่เทิงคือ โอ้ ของกำลังแห้ง โอ้ คอ ของใหม่ ของใหม่
ดึงหางมา ดึงหางมาทางนี้ หันมา
เดิน เดิน เดิน
เออ
เดิน เดิน
เออ มันสั่นลงอยู่
โง่จักเตะหรอก
เตะรถ มันอยู่ลักษณะ
โอ้ ข่อยคือว่าทันลงอยู่เนาะบัดเนาะ
ไป
ขึ้นอยู่บ่ทันเซาอยู่บัด
พ่อย่างขึ้นแล้วตัวนั้นเนาะ
ย่างได้อยู่
ไปดึงเชือกใส่กันเร็วๆ มันจะไหลขึ้นมา โอ้
เอ้ย เอ้ย มัน อ่ะ ไป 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 ไป
ดึงใส่กันเลย
เอ้ย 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย เออ คือแล้ว คือแล้ว อ่ะ เลยครับ งัวกลับมาแล้ว ไปลัดงัวกันครับ <laughs> คลิปสั้นๆ ทำนี้ครับ เอ้า ก็พ่อทินครับ สนใจครับนะ ติดต่อได้ครับ อ่ะ เปิดทุกตัวครับอยู่นี่ นะ
นี่แล้วใส่ต้นเข้างัว
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ